สวัสดีจ้า สวัสดี วันนี้เก่งขายอสังหาริมทรัพย์พาท่านมาดูบ้านคุ้มผญาหางดงนะครับบ้านหลังนี้อยู่บริเวณห่างจากสี่แยกสะเมิงเพียงนิดเดียวนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับฝรั่งนะครับ2 นาทีก็ถึงนะครับ เรามาดูบ้านนะครับ บ้านของเราเป็นบ้านแปลงมุมนะครับ ขนาด 67 ตารางวานะครับ ภายในบ้านก็จะประกอบด้วย 4 ห้องนอนนะครับ นี่เป็นห้องนอนแรกนะครับ ผมลองมาดูนะครับ โอ้ยน่าอยู่เชียว อันนี้เป็นห้องนอนที่2ครับ อยู่ติดกันนะครับ ส่วนห้องนอนที่ 3 อยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ แล้วก็มีห้องนอนที่ 4 อีกหนึ่งห้องนะครับ ห้องนี้สามารถประยุกต์เป็นห้องอเนกประสงค์ได้นะครับผม ส่วนทางนี้ทางโอ้โหกว้างกว้างโอ้โหวิ่งเล่นได้สบายเลยนะครับนำมาดูห้องน้ำหน่อยสิครับ อยู่ตรงไหน ก็จะเป็นห้องน้ำห้องแรกนะครับ บ้านนี้มี 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำห้องที่2นะครับ มันก็เยี่ยมจริงๆเลยนะครับผม บ้านหลังนี้เป็นบ้านรีโนเวทใหม่นะครับ โอ้ มาดูส่วนครัวนะครับ อันนี้เป็นครัวในนะฮะ เราสามารถ เติมครัวนอกได้อีกหนึ่งครัวนะครับ มีพื้นที่กว้างขวางมากเลยนะครับ เป็นบ้านแปลงมุมนะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถนัดชมทรัพย์ได้กับเก่งขายอสังหาริมทรัพย์ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะครับ